วันนี้เล่นอะไร เริ่ม
ต่อคำขึ้นต้นคำว่าจับ
จับตัว จับมือ จับใจ
จับหัว
จับตูด จับหาง จับโจร จับอะไรอะ จับหู จับตา จับ อะไรวะ
จับพิรุธ
จับอะไรวะ จับจับโจรจับเมียจับเมียน้อย จับเมียน้อยจับเมียน้อย จับของได้บอกว่า
ได้
ได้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 
จับ จับแขน
เฮ้ยอะไรนะไม่หรอจับไม่รู้จับปาก จับ จับ จับเสื้อ
จับโป๊ะ
จับแก้ม จับฉันสิ จับตรงนี้ที่หัวใจ
จับ จับ
จับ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 